วันนี้นะครับเรารถมา run-in นะครับผมส่วนรถในเกมนะครับ run-in ข้างนะครับผมแล้วก็รถสจ run-in ลูกรถพี่ยักษ์ก็ run-in ลูกนะครับเกมไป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 เกม เฮ้ยพวกแกแดกกูไม่ได้ข้างกูเดิม ไปไป ไป ไปหมดแล้วไปหมดแล้ว เอาในเกมเอาในเกม โอเคนะครับก็ดูว่าต้องขอกราบสวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับวันนี้ผมอะไรนะสันขวานยักษ์นะครับผมแล้วก็เดอะเบเบฟนะครับผมสจนัมวันนะทุกคนวันนี้นะครับเรารถมา run-in นะครับผมส่วนรถในเกมนะครับ run-in ข้างนะครับผมแล้วก็รถสจ run-in ลูกรถพี่ยักษ์ก็ run-in ลูกนะครับวันนี้เรามาที่เราจะเดินทางไปที่จังหวัดเขื่อนอุบลรัตน์นะทุกคน ไปเขื่อนอุบลไปหลังเขื่อนนะทุกคนเอาเดี๋ยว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  เกมไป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 เกม เฮ้ยพวกแกแดกกูไม่ได้ข้างกูเดิม <laughs> คือบอกก่อนนะครับว่ารถพี่ยาตอนนี้ข้างเดิมนะทุกคนข้างของลูก77เดิมก็คือเฟืองท้ายนะครับผม1532นะครับผม1532นะครับจะเป็นเฟืองท้ายเดิมเราได้ครับลูกเป็นลูก85แล้วนะครับผมได้รับเป็นลูก85แล้วแต่ว่าเฟืองท้ายก็ยังเป็นของเดิม เม็ดก็ยังเป็นของเดิมนะครับผมต้องบอกว่าเอามา run-in ก่อนนะครับผมพอมันเข้าที่ปุ๊บเราก็ค่อยจะเอาไปไล่เฟืองท้ายแล้วก็ไล่เม็ดใหม่นะครับผมไล่ชามใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับตอนนี้ก็ถ้าแบบว่าวิ่งไม่สู้ใครก็ขอโทษขออภัยน้องด้วยนะครับผมเพราะว่ารถไอ้เกมก็ลูก85นะฮะ ลูก85แล้วทีเนี้ยก็ ข้างก็แบบโมเต็มแล้วอ่ะ open ทุกอย่างแล้วอ่ะพร้อมวิ่งแล้วอ่ะส่วนรถพี่ยักษ์แม่งก็ยังแบบว่าหงอยเหงาเป็นเต่าอยู่เลยสจก็ open หมดแล้วนะครับทุกคนถ้าแบบว่าแพ้น้องๆก็จะว่าพี่ยักษ์นะเพราะว่า เดี๋ยวเรา run-in ลูกนี้เสร็จนะครับเราก็จะไปไล่ข้างกลับมาแดกพวกมันเหมือนเดิมนะทุกคน ตอนนี้ก็ดูนะครับผม step การขี่นะครับผมเนี่ยตอนนี้ถ้าจมไม่ต้องปอดนะครับผม รอบจะอยู่ประมาณ 8,000 กว่าถึง 9,000 นะครับประมาณ 9,000 รอบนะครับผมแล้วก็ เนี่ยจมตัวทีละเห็นไหมจมพอเรา60ละ รถคันนี้นะครับวิ่งอยู่ประมาณ190นิดๆนะทุกคนนะสำหรับตอนที่พี่ยักษ์ลองดูนะครับแต่ว่าเฟืองท้ายนะครับหรือเม็ดมันเต็มก่อนนะทุกคนนะเม็ดตอนนี้ใช้อยู่เม็ด23นะทุกคนแล้วทีนี้พอเราเปลี่ยนลูกใหญ่เราก็ยังไม่ได้เปลี่ยนเม็ดนะ เราก็จะเปลี่ยนเม็ดเพิ่มนะครับผมมันก็จะน่าจะได้อยู่ประมาณเกือบ200อ่ะไปอ่ะมี200อ่ะต้องมีประมาณ190กว่า196 197ประมาณเนี้ยถ้าคนตัวเบาก็ต้องมี200แน่นอนนะทุกคน เห็นไหมเมื่อกี้บิดแบบชิวๆเลยบิดปื๊ดแป๊บเดียวเราบอกจมจมเลยจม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 เลย ก็ไม่ค่อยจะแอคหรอกเนี่ยเขาแอคว่าสจนัมเบอร์วัน ไปไปไป ไปหมดแล้ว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 โอ้โอ้เย็ดเย็ดเย็ดไปหมดแล้ว โอ้ยรถกูหมดก่อนเฉย รถแม่งรอบตัดแล้วทุกคนมันหมดอ่ะมันเด้อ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 เลยอ่ะ เอาไล่ถ้าไล่มาดีๆแล้วโดนบอกให้ตอนนี้นะครับเราก็อยู่เส้นหลังเขื่อนนะทุกคนแต่เส้นนี้เขาทำถนนใหม่นะทุกคนนะ ถนนแบบโคตรสวยแล้วโอ้โห รถมันหมดอ่ะเพื่อน รถมันหมดอ่ะ โอ้ยเฮียไม่บอกให้กูเตรียมตัวเตรียมใจบ้างเลยว่าก็ซัดเอาซัดเอา กูก็กำลังจะเปิดหมวกพูดมึงก็ซัดกันเอาเลยไม่รอให้กูไอ้นี่บ้างอ่ะ มันนี่มา3ลำนะทุกคนไอ้เฟรมไม่มานะทุกคนไอ้เฟรมแบบว่ามันลำอ่ะทุกคนตอนนั้นมันแบบว่าเฮ้ยเฟรมออกมานะเว้ย10 โมงเช้าเดี๋ยวเขาออกกันแม่ง11 โมงมันยังไม่ตื่นเลยอ่ะ ลำจัดอ่ะทุกคนสุดท้ายแล้วก็เราก็เลยออกมาก่อนเลยนะครับผมทิ้งมันไว้บ้านอะไรมันเฝ้าบ้านนะทุกคน <laughs> วันนี้เรามากัน3กุมารนะครับผมปกติจะมี4กุมารแต่วันนี้มา3กุมาร รถกวนหมดเฉยหมดก่อนเฉยเพี้ยน กูบอกเลยว่าถ้ารถกูบ่เบิดเด้อถ้าคางกูได้เฟื่องไทยกูมาเด้อ กูบอกเลยสูบ่ได้ไกลกูดอก ยังไฟเอ็กแม็กเอ็กเกมอ่ะโดนแน่นอน เฮ้ยแอคว่ะแอคว่ะ <laughs> เขาทำเครื่องมาใหม่เขาแอคนะทุกคนนะ ของกูก็แอคเหมือนกันก็ไม่อยากจะพูดเยอะ แต่รถกูหมด รถมันตันนะทุกคนนะ เม็ดมันหมดนะครับทุกคน มันตื้อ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 รอบมันตัด วันนี้สจก็แอคจัดเลยอะ มาดจัดอะ แล้วดูการแต่งตัวดิ รองเท้าแตะนะฮะ กางเกงขาสั้น แต่ยังวันนี้ยังดีที่มีเสื้อแขนยาวแต่ไอ้เนื่อนเนี่ยไอ้บักจวดอะกางเกงขาสั้น เสื้อแขนสั้นแต่มีถุงมือแต่กูไม่มีถุงมือ <laughs> แม่งแต่งตัวแต่ละคนแม่งออกทริปแม่งร้อนๆเนี่ยแบบไหม้หมดแล้วเนี่ย คงต้องไปจอดแบบว่าหากาแฟแซ่บๆเย็นๆนั่งดูสาวแล้วแหละ โอ้ยไม่ได้วะ ติดรถเก๋ง อ้าวติดรถเก๋ง เฮ้ย น้องๆบอกว่าชอบมุมนี้มากเลยเดี๋ยวว่าพี่ยักษ์ขับรถแล้วก็อยู่ในหมวกกันน็อกในมุมโกโปรอย่างนี้นะครับผมวันนี้ก็ ผมก็มาทำคลิปให้น้องๆได้ดูนะครับผมก็ยาวๆนะครับช่วงนี้เราจะมาเล่นสายพานก่อนนะทุกคนเพราะว่าตอนนี้เรากำลังทำ dyno นะที่บ้านกำลังทำ dyno นะทุกคนแล้วก็พักพวกเลฟพวกเวฟพวกลิงพวกอะไรหน่อยน้องๆอยากเห็นเวฟอยากเห็นลิงอยากเห็นอีบูอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับเดี๋ยวพี่ยักษ์จะถ้าแบบว่ามันเป็นเวลาที่พี่ยักษ์พอจะทำได้เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับทุกคน แต่วันนี้ช่วงนี้บอกเลยว่าสายพานมาแรงนะทุกคนนะไม่ว่าจะเป็น Forza หรือ xmax นะเวลาแบนโค้งนะทุกคนเบื่ออย่างเดียวขาตั้งมันชอบติดอ่ะ ขาตั้งมันชอบติดโค้งอ่ะแล้วก็คอท่อทุกคนเราแบนเยอะไม่ได้อ่ะ แบนเยอะปุ๊บเอาแล้วขาตั้งกูเอาแล้วอ๋อท่อไอเสียติดอีกแล้วอะไรเงี้ย เราก็เลยแบนได้ไม่เยอะนะทุกคน พี่ยักษ์เปลี่ยนท่อไปท่อเก่าบอกเลยที่ไปทริปเขาค้อมาทุกคน คอท่อแบบถลอกหมดอ่ะแบบขูดพื้นอ่ะ ขูดพื้นหมดเลยอ่ะ แล้วก็สำหรับน้องๆนะครับผมที่ใช้รถใช้ถนนในเส้นทางหลังเขื่อนเส้นนี้นะครับพี่ยักษ์จะเวลาพี่ยักษ์ผ่านมาพี่ยักษ์จะบอกน้องๆทุกคลิปเลยนะครับผมนี่ก็คือโค้งอันตรายนะทุกคนนะเนี่ยพอโค้งมันสาดขวาไอ้สาดซ้ายเข้ามาอย่างเงี้ยมาปึ๊บ แล้วมันก็จะสาดขวา พออยู่ช่วงสาดขวานะครับผมเนี่ยช่วงเนี้ยสาดเข้ามา อ้าวเขาทำถนนใหม่แล้วทุกคนไม่อันตรายปุ๊บตรงเนี้ยมันจะเป็นบักแล้วโค้งตัวนี้จะไม่รับรถแล้วก็จะพุ่งลงไปตรงน้ำนู่น นะครับผมมีน้ำ เอาเด็กเกมเอาเด็กเกมเอาเด็กเกมเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยพายแรงวะพายแรงวะเฮ้ยพายแรงวะพายมาพายมาเฮ้ยเฮ้ย ไม่สู้ว่ะแต่ว่าท้ายเรามานะท้ายพายุมากเลยว่ะรถเกมหมดว่ะ เมื่อกี้ถ้าเอาจริงท้ายน่ะกูสวนได้สบายเลยอะ <laughs> ว้าว เอาไหมพ่อเกมเอาไหมพ่อ เอาไหมพ่อเกม เอาไหมพ่อเกมมาไหมโอ้ เมื่อกี้ท้ายพายุมากเลยนะท้ายแบบค่อยๆขึ้นนะท้ายแบบขึ้นแรงมากก็ป๊อดขึ้นไปนะทุกคนบอกเลยว่าถ้ายาวกว่านี้ไอ้เกมโดน ถ้ายาวกว่านี้ไอ้เกมโดนแน่นอน ชนถุงไปเลยว่าปะปะเสปะชะเทปะชะเฮเทเทปะปัจจยาปะตะทาทาทา เอ รถอะไรก็ไม่รู้นะครับผม Forza 350 วิ่งยังกับ T-Max นะทุกคนนะ160 180นะครับผม น้ำก็เยอะนะทุกคนตอนนี้น้ำขึ้นด้วย ความร้อนอยู่4 ขีดนะทุกคนนะถือว่าโอเคเลยทีเดียว ถ้าเย็นๆหน่อยแบบว่าซัดขึ้นอากาศดีๆซัดขึ้นเขาอะไรอย่างเงี้ยก็จะอยู่ประมาณ3 ขีดนะ โอ้โห มีระเบิดข้างทางด้วยว่ะทุกคน ระเบิดเยอะจัดโค้งเนี่ย อิ่มอากาศอิ่มลม โชว์เขาเท่อะนะโชว์ว่าด้วย แกนลง นะครับผมพี่ยักษ์คงไม่มีปัญญาซื้อ ว่าบอมือสองสภาพแบบว่า 80% 70,000 กว่า บ้าไปแล้ว เนี่ยอ๋อ ตอนนี้เขาเกี่ยวหญ้าให้กูนะน้ำเยอะมากทุกคนตอนนี้น้ำปกติแล้วนะครับถ้าแบบว่าทุกปีนะครับผมที่แบบว่าถ้าแบบหนักๆเลยจริงๆถ้าแบบว่าเขื่อนระบายไม่ทันอย่างปีก่อนๆนะครับเขื่อนระบายไม่ทันเนี่ยน้ำมันจะอยู่ริมถนนอย่างเงี้ยเลยเก็บริมถนนเลย ไม่ค่อยจะแอคหรอกแซงขึ้นมาเฉยๆทำไมหรอเดี๋ยวพวกมึงก็แซงกูอีกอ่ะ นั่นไงกูว่าแล้วกูพูดยังไม่ขาดคำเลย ไม่เป็นไรเราแบบว่าไม่ค่อยเทพทาง เราไม่ค่อยเทพทางตรงแต่เรามันเทพทางโค้งอ่ะ ก็มาเดก็มาเด เนี่ยเดี๋ยวกูเข้าโค้ง40ให้ดู <laughs> โอ้โอ้ คอท่อเพื่อนเอ้ยคอท่อเพื่อนเอ้ยคอท่อเพื่อนเอ้ย โอ้โหคอท่อเพื่อนเอ้ยกูไม่อยากลงเยอะท่อกู2 ใบแล้ว ใบนี้ก็ 17,000 เลยนะ ใบที่แล้ว 14,000 ใบนี้ 17,000 ชมกันยาวๆทุกคน เป็นไง เนี่ย อ๋อ เนี่ยน้ำเยอะมากเลยตอนนี้น้ำแบบว่าขึ้นมาขอบท่าแล้ว ขึ้นมาขอบทางแล้วเดี๋ยวสักหน่อยก็คงจะขึ้นเต็มอ่ะเฮ้ยรถกูทำไมท้ายแลบๆวะ ทำไมท้ายแลบๆวะ ท้ายเป็นปัดๆอ่ะเมื่อกี้ เป็นไรกันอ่ะเป็นไรกันอ่ะ เดี๋ยวกูวอร์มยางไว้หนึ่ง เอาเดี๋ยว เอาเดี๋ยว เอาเดี๋ยวกูเปิดหน้ายางไว้หนึ่ง เดี๋ยวมึงเจอกูมึงรู้ไหมเนี่ยน้องลอสซี่เฮ้ยลอสโซ่ไอ้สัตว์ ไอ้ ไอ้ ไอ้ไอ้ ไอ้ก็มาเลยครับก็มาเลยครับ อ้าว หาย มองกลับไปอีกทีไม่มีใครเลย มาแล้ว เขาคงจะเล่นโค้งกันนะทุกคนแต่ว่ากูน่าจะไม่สู้เขาหรอก โอ้น้ำเยอะว่ะทุกคนแบบว่า ปีนี้น้ำเยอะมากขอนแก่นก็น้ำท่วมนะทุกคน บ้านพี่เอ็มอ่ะตอนนี้ เท่าเอวอ่ะชั้นล่างไปหมดแล้ว ชั้นหนึ่งไปหมดแล้ว กูว่าแล้วเล่นแต่โค้งเล่นโค้งกับกูแล้วเฮียวัววัววัว ข้างหน้ามีวัวไอ้สัตว์ มึงเห็นปะน่ะมึงเห็นปะน่ะกูบอกแล้วไงกูบอกแล้วเฮีย โค้งกูบอกแล้ววัวเยอะจัด เฮ้ยวิ่งวิ่งวิ่งวัววิ่งว่ะ โอ้ โหน้ำตลิ่งเลยอ่ะเต็มถนนเลยทุกคน น้ำเต็มถนนเลย เฮ้ยเขาเอาอ่ะเขาเอาอ่ะเขาเอาอ่ะ เขาเอาอ่ะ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 กูไม่เอาหรอกกูกลัว โค้งกูไม่ค่อยเซียนเท่าไหร่ถ้าอาวันก็มาดิ แต่ว่ารถแม่งอันนี้รถออโต้มันเป็นยังไงไม่รู้อ่ะแล้วโค้งเนี่ยเดี๋ยวมันไม่รับรถด้วยน่ะ เนี่ย เอาดิครับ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  ไอเกมแม่งเอาอ่ะ รถเยอะจัดอะทุกคน ผาสระสด ผาสระสดไอเกมไปไหนแล้วอะ โอเคนะครับทุกคนสำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พี่ยักษ์ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมแอดไปเล่นเกมด้วยนะครับผมที่ตรงนี้ได้เลยนะครับผมแอดไปซื้อของด้วยที่ @sj1112 นะครับผมเรามีผลิตภัณฑ์มากมายให้คุณเลือกเลยนะครับผมกูบอกให้เถอะ รถกูรอบตัด มันรอบตัด
รอบตัดแรงวะ
เทิร์นเทิร์นเทิร์นเลยอะ
ก็กูบอกแล้วให้เปลี่ยนเฟืองท้ายไงให้ run-in ก่อนไง
เฟืองท้ายเรายังไม่มาด้วย ไปแล้วทุกคนเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ